กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยกดภาษาอังกฤษตรงนี้ข้างล่างนี้นะคะ m จุด me slash b o b o s s c a นิ้งน่ารักสามพี่น้องน่ารักมากๆขอบคุณค่ะ
ได้ดีว่าอันเพื่อนสิ
น้องคณิ้งเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเก่งขึ้นมากนะขอบคุณนะคะ น้องลำเก่งเสียงม่วนขอบคุณครับ มาดูนะคะ มาดูทุกวัน สุมือมันสิมีอะไรเปลี่ยนไป ในทุกๆวัน มันอาจจะ เขาเรียกอะไรอะแสดงทุกวันมันก็จะไม่ได้เหมือนกันทุกวันนะคะ เราเล่นไปตามสถานการณ์ของงาน สมมติว่า
มาอีกอยู่ด้วยเนาะปีนี้เนาะ
มันก็สิมีจุดพีคอีหยังของมันอยู่หันล่ะ มาดูทุกวันมันก็จะไม่เหมือนกันทุกวันนะคะมาดูทุกรอบก็จะไม่เหมือนกันทุกรอบหมายถึงช่วงลำเรื่องนะคะ แต่ว่าช่วงโชว์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็จะเหมือนเดิมนั่นแหละ
เรามันก็เป็นงานเนาะก็หยุดอัตโนมัติละ
จะปรับเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ออกไปการฤดูกาลนะสิอายก็อาจจะปรับเปลี่ยนใหม่ เพื่อที่จะเอาออกผลงานออกไปโชว์นะคะ
คันแม่นบ่ได้นั่งหน้าเวทีกับ
รอชมอยู่ขอนแก่นเด้อจ้า โอเคค่ะ เจอกันที่ขอนแก่นนะคะ
ไปนั่งอยู่
ขอนแก่นมือใดบู หนูว่าในเบิ้งคิวงานเขาอยู่มูจำคิวงานว่าใดเด้ พ่อค้าแม่ค้าหล่อมากขอบคุณนะคะ
ที่จริงอยู่หลังรถเป็น
สวัสดีค่ะน้องคณิสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่สีนวลนะคะ สวัสดีคุณสมพร สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ท่าน ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเพจบอสแคร์ไว้ด้วย ใครที่ต้องการผลิตภัณฑ์นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ทุกปี ปีนี้น้องคณิงเก่งขึ้นมากขอบพระคุณนะคะ ชอบใจเกินร้อยจ้าขอบคุณค่ะ วันที่เก้า หกศูนย์ อ๋อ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 มอขอมอขออ๋อหนูจำได้แล้ว วันที่สิบน้องนาคำขอนแก่น โอเค เจอกันนะคะ
แม่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ แม่อยู่ในสอดแจงเด้อ
แม่นี่บ่ได้อยู่สอดแจง
โอ้ยแม่ก็ไปขายของบอกอืม
ถ้าแม่ไปวัด
เจอกันบ้านเชียงใหม่ร้อยเอ็ด
โอเคค่ะ มือมือฮื้อได้เนาะ มือฮื้อเข้าไปสีเกต มือฮื้อ
วันที่เจ็ดหรือเปล่า
มือฮื้อเข้าไปร้อยเอ็ดเด้
มันคือบ่ประมาณเชียงบ้านเชียงใหม่ประมาณวันที่หกคือเจ็ดนี่แหละ
บอก
เป็นนี่มาแล้วได้นั่นมาแล้วนั่น
รอโมดแคร์อาร์ตแคร์คณิงแคร์เด้อ รอเงินด้วยค่ะ ตอนนี้เงินไม่แคร์มากเลย เงินไม่แคร์เลย เงินในเป๋าอ่ะ สั่งไปรอแล้วมาส่งแล้วทั้งแชมพูครีมอาบน้ำ
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง
พร้อมยาสีฟัน จะแวะเอารางวัลไปให้นะคะขอบคุณ
เอาเอื้อนเอื้อนพี่น้องกันนะเอื้อนหวานหวานๆบอกหวานหวานๆกันนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
น้ำตาล
ปากเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้แม่ใช้ครีมอาบน้ำหอมมากแชมพูก็ใช้จริง
สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้ว อ่า เดินมาด้านนี้ได้เลยนะครับ
ใช้ดีจริง
เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากบอสแคร์นะครับเขียวนีออนนะครับผมเป็นซุมนี้นะครับ
จริงๆลูกโอขอบคุณนะคะ
เป็น
เจอกันข้างอบตหนองนาคำวันที่ห้าโอเคจ้ะ
ขายบอสแคร์นะครับผลิตภัณฑ์ บอสแคร์นี่ขายยังไงพี่อาร์ต
ก็มีแชมพูนะครับ สูตรเคราติน สูตรออร์แกนิกนะครับ แล้วก็มียาสีฟัน
เออ เออ
สองสูตรก็เลยสูตร
มือนี่ร้องเพลงหยังแม่พึ่งมาบ่ทันได้ร้องอยู่แม่
หอมไปเบิดใส่แล้วใส่แล้วหอมไปเบิดเด้หัวก็หอมแขวก็หอมตัวก็หอม
เลี้ยงย่างหนึ่งบ้อนหอม
อีหยัง
ผลิตภัณฑ์โมดแทนยังไม่เข้านะครับพี่น้องครับ
โอ้ยเนาะ
วันที่หกอยู่จตุรัสนะจ๊ะ
นะครับ
แถวบ้านแม่
เออ แค่ถามหาหมดแค่ได้พี่น้องคนมา
งานกฐินส่วนตัววันที่สองพฤศจิกาลูกนิ้งโอเคค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปกินเขาบ้านนี้แม่เด้อ <laughs> งานกฐินส่วนตัว ออร์แกนิกพัดใช้ดีมากผมไม่ร่วงไม่คัน
เป่าออกมาท่านท่านมูเดอร์หมดแค่นะมันจะมาขายเป็นชุด
ไม่เปลืองด้วย โอ้ขอบคุณนะคะ
นะครับ
ขอบคุณสำหรับรีวิวจากคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ใช้จริง
เอาพี่น้องก่อนสิไปหนามาหลังเขามาฝากโปรโมชั่น
แต่ว่านี่คือผลิตภัณฑ์น้องใหม่อยากให้ทุกคนได้ลอง
วันนี้เรา